สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเจอกับศึกชี้ชะตานะครับสำหรับวันสุดท้ายนะครับ Pirate Rumble Grand Party นะครับเข้าสู่วันที่ 5 แล้วนะครับซึ่งผมก็ชนะไปทั้งหมด 12 ครั้งแล้วเนาะ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับถ้าผมชนะ 3 ครั้งรวดนะครับก็จะได้ 15 วินเนาะก็ได้ของรางวัลครบนะครับ ก็จะมีตั๋วแดงด้วยเนาะแล้วก็ เพชรอีก 10 เม็ดเนาะแล้วก็ค่าหัวนะครับ เท่าไหร่เนี่ย9 ล้านเหรอ ทั้งหมด 9 ล้านแล้วก็สายไหมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะเจอศึกล้มช้างนะหรือว่าโดนช้างตบเนี่ยแหละจะพูดว่าตบเด็กเนี่ยไม่น่าใช่ละเพราะว่าแม่งระดับปีศาจละถ้าขึ้นมา สูงขนาดนี้เนาะแม่งก็จะเจอแบบพวกที่แบบนั่นแหละตามที่ทุกคนรู้กันดีนะครับโดยทีมที่ผมจะใช้เนาะก็จะใส่เต็มเลยนะครับเพราะว่าก็จัดชุดใหญ่มาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วเนาะ โดยรอบนี้นะครับก็จะไม่ให้ refresh แล้วเนาะก็จะปิด2ทีมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีทีมไหนที่น่าสู้ได้บ้างเนาะ โอ้โหเนี่ย สีฟ้าเนี่ย น่ากลัวมากเพราะเมื่อวานก็โดนเล่นไปรอบหนึ่งละ ส่วนสีเขียวนี่น่าจะ คือรอบนี้นะครับก็ไม่ได้หวังนะครับที่จะไปถึง15วินเนาะคือได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับเพราะว่าตัวเราก็มีประมาณเท่านี้เนาะผมก็ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครชนะได้15วินเนาะก็มาแชร์กันได้นะครับมาอวดมาขิงมาโม้มาฝอยอะไรกันได้นะครับแล้วก็แนะนำกันได้ตลอดนะครับก็คอมเมนต์กันใต้คลิปเลยนะครับโอเคผมเลือกทีมที่2เนาะเพราะว่าถ้าเป็นทีมข้างล่างเนี่ยแม่งน่าจะค่าคอสของพลังเขาเนี่ยน่าจะเยอะมากครับทีมแรกที่เราจะเอาไปสู้นะครับเดี๋ยวผมใส่สีแดงเลยแล้วกันมันก็ไม่เชิงแดงหรอกก็เป็นทีมสายดาบนะครับโอเคครับลุย เจอกับทีมสีเขียวนะครับ บัฟนานนาน โอเคนัว ฝั่งเราจะได้เปรียบหน่อยตรงที่จะมีโล่บล็อกของสีเขียวด้วยเนาะ โอเคคิสรุเปิดครับ แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับทีมเนาะ ดัฟฟี่มาแล้วครับ skill เปิดก่อนนะครับได้เปรียบหรือเปล่าวะ ฝั่งนู้นก็เริ่มมี skill มาแล้วครับ โอเคเคลียร์ไปดอฟฟี่ไปแล้วครับ ซึ่งปล่อยไว้ late game ไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้อันตรายนะครับดอฟฟี่ damage โคตรแรงเลยอะ ดอนชินเจาเข้ามาแล้วนะครับ โอเด้ง ไม่ตาย ตลกหน้าตลกหน้า จัดไปคิสรุเก็บให้หมด เลือดแค่นี้โอ้โหเหลืออีก3ตัวเนาะกับเลือดหย่อมแหยม ไปแล้วครับเก็บทีละตัวเรียบร้อยครับ ใสๆนะสำหรับ ยกแรกนะครับ ต่อมานี่น่าจะเป็นทีมอะไรวะ ผมเอาสีม่วงลุยเลยดีกว่าเพราะว่าทีมสุดท้ายเนี่ยเขาน่าจะเป็นสีม่วงนะ เดี๋ยวผมเอาสีเหลืองไปกันนะ โอเค ทีมสีม่วงผมก็จะไม่ได้บัฟจากโรเจอร์เนาะ ได้หรือเปล่าหรือได้น้อยเนี่ย นี่ไง สีฟ้ามาจนได้นะครับ คือ ไคโดเนี่ยวุ่นวายมากครับสำหรับ skill ช็อตมันเนี่ย เกมพลิกได้เลยนะครับถ้าโดนช็อตตัวสำคัญไปเนี่ย ถามว่ามีสีเขียวมาสู้กับ ทีมสีฟ้าไหมมีนะแต่ยังไม่แบบ มันยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะไปสู้กับใครได้เพราะว่ายังขาดอยู่บางตัวเนาะ ซึ่งผมรอหนวดดำก่อนนะ พูดถึงหนวดดำนะครับก็กระเด็นไปแล้วครับบ๊ายบายนะหนวดดำ ฝั่งกูเนี่ยแหละอาคาโอ้โห ไม่น่าไหวนะรอบนี้ skill ดีไหมอ่ะ จัดไปโรเจอร์ คุ้มไหมเนี่ย เฮ้ยเอาดิอูตะ ให้ได้อย่างนี้สิ อูตะนี่แบบ คือถ้ายังอยู่ได้ถ้ายังยืนไหวอยู่เนี่ยสวนกลับแบบมีหน้าไหม้เหมือนกันนะฝั่งนู้น ตอนนี้ครับรอ skill กับฟูจิโทระแล้วก็ยักษ์โบลี่เนาะ ว่าจะล้มฝั่งนู้นได้ไหมนะครับ โอ้โห เฮียยักษ์กูเกือบล่วง เอาดิเอาคืนนี่ เนี่ยแหละสุดยอด ใสๆครับรอบนี้ ก็ชนะไปนะครับสำหรับ ยกนี้เนาะก็ ครั้งที่13ครับก็ผ่านมาได้นะครับ โอเคต่อมานะครับเราก็จะลุยกันเลย ไม่มีทีมอะไรที่จะต้องเปลี่ยนละ รอบนี้นะครับก็บวกระดับความเหี้ยของเกมไปอีกนะครับก็คือปิด3ทีมนะครับแล้วก็ไม่มี refresh ด้วยเนาะดูจากค่าสถิติของการชนะเนี่ย คือฝั่งบนสุดก็จะชนะแค่12ครั้งนะครับ ซึ่งดูอะไรไม่ได้เลยนะครับดูแค่ leader ฝั่งนู้นได้อย่างเดียวนะซึ่งเราต้องเจอโรเจอร์น่าจะทีมสีเหลือง ทีมที่2นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะ ยังไงดีทีมแรกเหรอทีมแรกเดี๋ยวผมเอา สีเหลืองไปลุยก่อนดีกว่าแล้วก็ทีมที่2ก็เป็นสีม่วงเนาะเพราะว่าน่าจะต้องเจอกับทีมโรเจอร์นะครับแล้วค่อยไปวัดดวงกับทีมดาบโอเคลุย เจอสีเขียวว่ะ โอ้โหลูกนี้เอาทีมดาบมาดีกว่า คือแม่งเป็นเรื่องของดวงแล้วอะตอนเนี้ย การเล่นนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเอาลงหรือเปล่านะ เพราะว่าฝั่งนู้นก็ จัดเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับตัว แต่ damage สำหรับทีมผมนี่ก็ เอาเรื่องอยู่นะ พอได้นัวกันหน่อย ตอนนี้นะครับยามาโตะ skill เต็มแล้วนะครับโรเจอร์โอเด้งตามมาครับ ยามาโตะฟาด เนี่ย แม่งฟาดไม่เข้าอ่ะสีเขียวอ่ะ โอเคโดนโอเด้งไปนะครับ โรเจอร์โห skill เรารัวเลยนะ ออกอีกออกอีกโอเค เนี่ยเลือดแม่งเด้งเฉยเลยกูงงมาก กระเด็นไปหนึ่งครับทอฟฟี่2ยามาโตะไปแล้วครับ เปรูเปรูเปรู โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเด้งไปแล้วครับ โอทามะนะครับเข้ามาฮิวให้นะ ไม่ทันได้ฮิวครับเจอลูฟี่ซัดหน้าหงายไปเลยโอ้โหเย้ย นี่ไง เริ่มโดนเอาคืนละ นี่ไง ชิบหายละ เรียบร้อยครับ ล่วงไป จับคู่ผิดเนาะชีวิตเปลี่ยนเลยบอกเลย ต่อมาก็ทีม2เลย ไม่มั่นใจนะว่าจะสู้ไหวเปล่าเพราะว่าสีเหลืองนี่ก็โอ้โหดูฝั่งนู้น จัดเต็มอ่ะ ผมว่าโดนแน่เลยว่ะ แต่เราจะใส่ทุกอย่างที่เรามีนะครับ เปิดไปก่อนเลย ต่างคนต่างมีโล่บล็อก skill โล่บล็อก damage นะครับ ฟันกันป้องแป้งป้องแป้งเลยนะ skill ฝั่งเราเริ่มมาแล้วนะครับ หุ่นกระป๋องโดน โมเลีย ยามาโตะครับฟาด กระป๋องเกือบ ตูตาครับ เพียง เพียง เนี่ยแหละ ผมชอบมากเลยนะไอ้ยักษ์โบลี่เนี่ย damage แรงแรง ฝั่งนู้นก็มีคูซันนะครับที่อันตรายเนาะเนี่ย แล้วก็มีหนวดขาว โอ้โหยังไงโมเลียกระเด็น หนวดดำจัดไป อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง อันนี้ชื่ออะไรอะ เชฟที่อยู่กับบิ๊กมัมเนี่ย skill ไปก่อนเลยเพื่อความได้เปรียบ อย่านะอย่านะ สโมเกอร์ จัดไป เคลียร์ครับ ตีเสมอมาได้นะครับสำหรับยกนี้เนาะ สุดท้ายครับสายดาบที่ เป็นเรื่องของดวงนะครับ เอาเขาไม่ลงเราล่วงนะ โหยเจอสายกล้ามด้วย กล้ามหรือหมัดวะน่าจะกล้ามนะ แม่งน่ากลัวนะผมบอกให้ทีมเนี้ย เฮ้ยแต่เขาดูบางๆอยู่นะ คิสรุ ถ้าเราเอาเขาไม่ลงนะครับ เราล่วงแน่นอนผมบอกเลยถ้า skill เขามาแล้วเนี่ยมาแล้วด้วย เนี่ยเริ่มละเริ่มโต้กลับละ โอเคกันอยู่ คาตาคุรีนะครับ คาตาคุรีนี่น่าจะสีเหลืองครับโอเด้งเจอโอเด้งปาด กระเด็นไปหนึ่งครับฮูซูเนาะ มาแล้วครับนี่พี่ใหญ่ เปี้ยง โอเคโอเค อีกทีนึงมา ก้าวปอกดาบแดง โชว์ศักยภาพหน่อย นี่เป็นไงเฉือน สวยงามครับสำหรับรอบนี้ เอาละครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะครับโอเคลุย เรามาเลือกทีมอันนี้มันทีมแนวเดิมมั้ยเนี่ยดูจาก ลายของตัวละครเนาะทีม2น่าจะเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมทีมที่1น่าจะผมไม่แน่ผมว่าไม่ใช่สีเขียวอ่ะเพราะว่าถ้าสีเขียวแม่งพวกซับมันเยอะไงมันก็จะทีมฟูลกว่านี้น่าจะเป็นทีมสุดท้ายโอเคงั้นผม เนี่ยตามนี้แหละ สวยละ ลุย มาดูกันครับว่า ครั้งที่15เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนี่ไงแม่ง กูพูดสีเขียวสีเขียวก็มา แต่บอกเป็นทีสุดท้ายนะ โดนอีกแล้วมั้งเนี่ย แม่งเอาดอฟฟี่ไว้ข้างล่างด้วย โผล่มาอีกทีก็คือแบบแม่ง damage เยอะแล้วอะแล้ว skill เรานี่อาจหมดแผงได้นะครับถ้าเรา ดึงมันขึ้นมา ในช่วงต้นเกมไม่ได้เนี่ยอย่ามาโตครับ เปิดก่อนเลยฟาด เอาไม่ลงเนาะ ลูฟี่ครับมา เจอหมัดหยงชุนลูฟี่เนาะ แม่งยับยับ โรเจอร์ครับ โอ้โหแม่งเหนียวจริงเลย อย่ามาต่อให้บิด โอเคยังได้อยู่เนาะรอครับ โมเรียกระเด็นไปแล้วเนาะ โอเด้ง นี่แหละ อย่างรอ ดีมากนะครับสำหรับโอเด้งสีเหลืองนี่นะครับใครจะจัดทีมสาย ธงหรือว่าสีเหลืองเนี่ย ควรมีติด ID ไว้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีให้แลกอยู่ในร้านค้าเกลือเนาะไปแลกกันมาเก็บกันไว้นะครับถ้าใครมีแต้มอยู่นะครับ โอเคสำหรับทีมที่2เนาะ ตามนี้เลยครับ สีเหลืองก็ต้องเอาสีม่วงไปตบ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ทีมธงว่ะ ผิดคาด โอเคอย่าไปกลัวดิ ทีมเราก็แน่นเหมือนกัน แต่ฝั่งนู้นก็แน่นอยู่นะโหแม่งเปิด skill ใส่เขาก่อนเลยอะ โหฝั่งนู้นมีแต่ตัวแบบ แม่ง limited 3ตัว ซึ่งฝั่งนู้นเกาะต้นเกมเนี่ยเยอะมากนะครับประมาณ20วิได้มั้งของยามาโตะเนี่ยยามาโตะเอส เราต้องยืนให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่ เราจะหมดเนาะ ซึ่งฝั่งนู้นก็จะมีโล่บล็อก ทั้งสีม่วงแล้วก็ทั้งหน้ากากเลยนะซึ่งทีมเราเสียเปรียบมากนะครับ นี่ไง ขออูตากับโบลี่ได้หัวสักทีอะ โอ้โหแม่งใส่ skill รัวๆเลยว่ะทุกคน ยังยืนนิ่งอยู่นี่ไง เนี่ยพอนิ่งปุ๊บ แม่งเขารัวเลย ฮิวด้วยเป็นไงอ่ะผมว่า เอ้ย โอ้โหเรียบร้อยเลย โหไม่น่าไหวละ ผมเก็บ skill ไว้ใช้รอบหน้าดีกว่า พอดีหลบหลบ โอ้โอทามะแม่งฮิวอีกดูดิ <laughs> จบเลย คือการที่เราเอาตัวฮิลแรงๆมาไว้ในทีมด้วยเนี่ยก็เป็นผลดีนะครับบางทีเนี่ยมันสามารถพลิกเกมได้เลยครับ ต่อมาครับเป็นคู่สุดท้ายของแมตช์นี้แล้วนะครับซึ่งเรามี skill ของโรเจอร์อยู่นะครับยังไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดไปก่อนเลยโหเจอสีม่วงด้วย ต้องเอาให้ลงนะครับคือสลับทีมผิดเนี่ย เพราะว่าเรามองไม่เห็นไงเราต้องเดาให้ได้อะ ถ้าเดาได้เนี่ยโอกาสชนะก็มีสูงขึ้นนะครับ ใส่ทุกอย่างที่มี ศึกตัดสินนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าแพ้ได้อีกไหมแต่ไม่น่าได้แล้วล่ะเพราะมันครั้งที่15แล้วนี่ ต้องรอ พี่ใหญ่นะครับ โรเจอร์หนวดขาวเนาะ แล้วก็โอเด้งเนี่ย ว่าฝั่งนู้นน่ะจะรับ damage ได้ไหม โอเคเรา โหโมเรียเนี่ยแม่งลด stat มาแล้วโอเด้ง โอ้โหเนี่ยโคตรถึก โหยังเอาไม่ลงเลยสักตัวทุกคน มาแล้วอูตะกู ไม่รอดแล้วล่ะ โอเด้ง bye bye คิซารุครับ มึงไปมั่งเหอะ ยืนมาก พี่ใหญ่ยังไม่ออกมาแล้ว โอเค กำจัดคิดออกไปได้นะครับ skill มาใช้ก่อนเลยก่อนที่จะไม่ได้ใช้โอ้โห เนี่ยแหละมาละมีหวังแล้วทุกคน กูได้กลิ่นชนะ15 win มาไกลๆละ อันนี้มันไม่โจมตีใช่ ไม่โจมตีเหรอมึงโดนมึงโดน มึงโดน รอ น่าจะกดให้ล่วงมาเลย ล้มยักษ์ครับล้มยักษ์ มาดิเวลาก็จะหมด มาดิ สวยงามครับสำหรับซีซั่นนี้ครับ ปิดไปแล้วเนาะสำหรับ ครั้งที่15นะครับ สวยครับชนะ2-1นะครับโอเคครับสำหรับรอบนี้เราก็ชนะเป็นครั้งที่15เรียบร้อยนะครับ ซึ่งของรางวัลผมก็ได้ครบแล้วนะครับ ก็มีตั๋วแดงแล้วก็เพชรอะไรต่างๆนานาเนาะ ซึ่งครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกเนาะที่ผมชนะได้ถึง15 ครั้งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะตายประมาณ 12 ถึง 13 เนาะหรือ 11 เนี่ยแถวๆนี้แหละมันจะวนอยู่แค่นี้ซึ่งก็ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรนะครับแล้วก็ทีมเนี่ยก็ไม่ค่อยพร้อมด้วยซึ่งรอบนี้ก็พร้อมกว่าเดิมเนาะแล้วก็บวกกับเทคนิคที่ใช้ได้ประมาณช่วงแรกๆนะครับ 2-3 วันแรกเนี่ยก็ใช้ได้อยู่เนาะแต่ส่วนอาจจะมีเทคนิคที่สามารถใช้ได้ยันครั้งที่ 15 เลยก็ได้นะครับก็ไปลองดูนะครับหรือว่าถ้ามี เทคนิคที่อัปเดตอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ยังไม่เชี่ยวชาญเหมือนกันนะแต่ ถ้าสมมุติว่าเราใช้เทคนิคเนี้ยเยอะๆเนี่ยทางเกมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ได้นะครับถ้าใช้กันเยอะๆเหมือนแบบเราไปโกงเขาอย่างเงี้ยลุงบันอาจจะแก้ทางเราได้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากช่อง TikTok ด้วยนะที่ตอนนี้เราได้ทำเพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็จะมีคอนเทนต์ที่สั้นๆนะครับคอยลงให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับPirate Rumble Grand Party ครั้งที่ 4 เนาะซีซั่น4 แล้วก็วันที่ 5 นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ